บายดีพี่น้อง กินมาคำนี้
น้อยยังพอดีกินข้าวเนี่ย
เออแต่กู
น่ะ พอกินข้าวลูก
อืม
พอกินข้าวไว้
อืม อืม
ลาบอกกินบ่ครับ
เบิ่งเบิ่งอาหารได้เสือห้าบไทยนะตาเมนูให้เบิ่งอยู่ มีต้มหอยป่นปลา
มันบ่ให้กิน
บ่อยกินก็คือสิบ่ได้แล้วงานเนี่ย
พอบ่
ขึ้นมาเด้อมาเด้อ ไอ้เขียมเอ้ยมากินข้าวอีกเด้อ
สวัสดีพี่น้องกินเท่าเรือแล้วมันเนี่ย
กราบสวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อป่นปลา หอยเรือกับมิ่ง
ข้าวเย็นบ่เนี่ยสบายดีนะ
เงินงองบ้านเนาะ
อืม
เออหาจะกินตัวนี้ไปแล้ว มาพอ มาได้ใจ ที่ขาดีกว่าขากินนะ
อ้าว นั่งหายนั่งหาย เมียงลูกครับนะ
คัดไปว่าจ้ะ
กินข้าวด้วยใจ
หมอเมื่อวางเว้นนี่บอก คือเมื่อจะเจ้ากู
จากข้างบนทามใจ
น้ำหอยตก
มีหยังไงเนี่ย ฮะ จี้เอาหยัง เอาหยังชี้ชี้
ยางจะมีนให้กำหนึ่งค่ะ
คนหยัง
คนป้าเหรอ แต่ว่ามึนตาบ่เออที่ว่ามันน่าจะเชื่อดอกขนาดนะป้าเลยงี่งนะ น้ำมาทำถาจับกบ
เอาเอาอัน นะ ป่นปลากับป่นกบมันก็ต่างกัน
ปัญญาหมูกี่ตัวผลแน่เนาะ
กบมันก็มีกระปลามันก็ กบมันก็มีกระดูก
เฮ้ย
โอ้ยยอมคนดื้อ ดื้อไข่แตก ดื้อมันดื้อนี่
มันอยากมันอยากหักไปเลยค่ะ
ไปออกมา แตกเบิดแหละ
อืม มันแตกก็พอเมื่อซี่ซี่กับเห็นซี่ เอาสวรรค์ให้หน่อยมาซี่แตกแตก
มาพี่มาพี่บอกแกหายมามา
เชือกผูก
มาแกหายมา อืมภาษาบุกินบอก
กินแล้ว กินกัน
ไปมา
เอาไปอ่ะ
มามาพี่น้อง ออกมาสิแกหายยังวะ
บ่สบายฮะ
มามาบอกแกหายมาไปไป มึงไปแก้ทั้งแกมัน บอก อันนี้ก็เฮ็ดมาแก้ยากเนี่ยอันนี้
กระบูหัวใหญ่อันนี้รกเนาะ
แม่ป่นระเบิดบ่เนี่ย
ยัง ตาตาย
เอามีดมาด้วย มันกินในยำเลยไม่พอนะ
โอ้ยลืมมาได้ค่ะ ถ้ามันบุเขามาพ่อมันจะเสือแล้วเนาะ แม่บอกเตะไปได้ค่ะ
จ้ะ
แม่บอกเตะให้ไปย่อตู้ให้ ไปตู้ตู้ออกจากห้อง
ไป
แม่บอกเตะ แม่นบ่วะ แม่นอะไร
ให้กินข้าวก็บอกเรื่อยกินข้าวก็เรื่อยข้าวเดียวอะ
โลเอ้ย โอเคโอเค
อืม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 
เออเออเดี๋ยวมันสิถามเขาจะก่อนเลย เออเออ
ใครเป็นยังไง
เออเออ เออเออ โอเคเอ้ย เออเออ เออพู้นแหละแล้วสว่างเวียกเจ้าจั่งไปก็ได้ อืมอืม โอเคเอื้อย เออทำเจ้าหนูไปแต่ยังไม่มีบ้านหนูเลย ขยาย
ว่า
อย่าหายเด้อ ปากมันก็ห่อ
เอา เอาเบิ้งเบิดเท่านั้นแหละเอาเอาเบิด แล้วมันก็เช้าดูดูนะ
แต่แค่บ้างเลยก่อน
เขา หาแก้คือเก่า
ลูกไปทำบุญด้วยจ้ะ
บีบให้แล้วก็ยังเอามาแก้ให้แล้วคือว่า อืมนี่นะลูกเอ้ย
ไม่เอาอย่าบ่เนี่ยทาผิวไปให้
เขาลืมมือใหม่ให้ก่อน
นี่อะลูกอะ คิด
เดี๋ยวไปให้มันกินนะมา
สุบ้าพวกใจเย็นค่ะ เอาเชื่อมาให้บอก
อืม
บ่กินหมูไปหรอ
แต่ว่าให้พอกินแม่นะ แล้วบอกนะ ให้กิน
เอาเรียกว่าจะเข้าหัวใจ
อืม อืมเขามา
มันเข้าเลยบ่
อืมไออยู่เนี่ย
เหรอ
ยังไออยู่ เขามานอนพี่เลย
น้องๆเฮ็ดบ้านพี่
อืม
อืม
เหลือหนึ่งเขาขึ้นอยู่
อืม รอบแรกก็หนึ่ง
เราเศร้า
มาวายองไปหนึ่ง
เอาละ
เดี๋ยวมันก็นึง
มันไม่เข่ามา
เพราะมันจะเพิ่มของเขา
อืม
มันหนึ่งได้ปั่นกินเหรอ
อืม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว จ้าเหลือเลย
อืมมันบอกเป็นยังไงมันเป็นมึง มา
จะไม่ได้หวาน
น้ำนี่ได้ไหม
พ่อพ่อ พ่อ
ว่าแล้ว
มาจอที่นำมัน
ก็สิมีคำถามนะมันยากอย่างต้นโบเห็นอยู่เขาเจาะกินอยู่
มันยัง
เจาะกินห้ามหอยเดือ
มันน่ะ กูกินแต่หัวมัน
อืม
ห้ามมัน
ต้มแล้วปิ้ง
อืม ข้าวต้มนี่ก็เอือบเกลือเป็นนัวแล้วกับ
ปิ้ง
ปิ้ง
มันบ่ท่านปีกทำให้เจ้าเอ้ยมันอยากกินข้าวก่อนมืออื่นไว้จังหวะมันหน่อย
มันอยากเนาะ
อืม
มันแล้วป้าโลนี่ ได้ผลกัน
ตายเบิด
มันตายก็เอาเข้าตู้เย็นไหม มันยังมาปน
อืมอืม
เดี๋ยวดื้อไปลึกไปโลก
บุหรี่มันไปประชามัน ก็ทับลงข้างหน้าสุดเลย ปั๊ม แตกเบิด มันโบตาย
แสนทน
ดีร้ายเตี๋ยวอยู่
มันทนหรอ
จนนอนแล้วโทรศัพท์ก็เลย
มึงจะเห็ดมุ่นผู้บ่าวกูแตกได้กี่เอ้ย
มันเสียไหม
ชิ้นสุดท้ายได้ทีละลึกนะ
มันเสีย
มึงแตกบ่ได้นะ
เสียผมบอก
หาเบอร์แล้วก็เห็นถ้าเห็น ป้าหมดใจแล้ว
ไปเลยละ
อืมไปแล้วก็บอกแล้วก็
ไปทำน้ำปลานั่นเนี่ยไปเดือน